ตัดงบประมาณ นะฮะเป็นมาตรการควบคุมนะ ตัดงบประมาณเราก็ไม่มีงบประมาณไปดำเนินการ ลูกจ้างรายวันที่เราเคยจ้างก็ต้องเลิกจ้าง ก็ทำให้โครงการปิดไปหน่วยงานเลิก ลดขนาดลงเพราะฉะนั้นเงินงบประมาณถูกใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมด้วย นะครับ สองเงินงบประมาณถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการบริหารการบริหารคือการทำงานให้สำเร็จโดยใช้ผู้อื่น นักบริหารก็คือ ผู้ที่ตัดสินใจทำงานโดยใช้ผู้อื่นเพื่อบริหารจัดการงานให้สำเร็จโดยใช้ทรัพยากรทางการบริหารที่ได้รับอนุมัติจัดสรรมาใช้การบังคับบัญชาสั่งการว่ากันไป เพราะฉะนั้น ผู้บริหารถ้าไม่มีเงินเนี่ยอำนาจก็น้อยลงนะ ใช่ไหมครับ ถ้ามีเงินทุกคนก็นับเป็นน้องนับเป็นพี่นะ ถ้าผู้บริหาร เป็นเจ้าภาพด้วยเป็นเจ้ามือด้วยในคนคนเดียวกันเนี่ยโอ้โห งานไหลลื่นเลยนะ เอาเงินไปเอาเงินไป ทุกคนก็แย่งเงินมาช่วยงานกันใหญ่โตเลยนะฮะ นี่ก็คือเงินถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการบริหารเพื่อขับเคลื่อนงานให้สำเร็จ นะครับสุดท้ายเงินงบประมาณเป็นเครื่องมือเพื่อดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ กรณีนี้เป็นเรื่องภาพกว้างแล้วนะครับ เช่นรัฐบาลต้องการ สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน รัฐบาลก็ ต้องดำเนินนโยบายต่างๆใช่ไหมครับเช่นต้องการให้ประชาชนที่ไม่มีบ้านเนี่ยได้มีบ้านอยู่อาศัย รัฐบาลจะสร้างบ้านให้ก็ได้นะครับ เราก็เรียกว่าบ้าน มั่นคงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่รัฐบาลก็จะเลือกว่าอาละ รัฐบาลก็จะ ให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงเงินกู้บางคนไม่มีเครดิตแบงก์ไม่กู้แต่รัฐบาลบอกว่าให้กู้เถอะรัฐบาลค้ำให้ประชาชนที่ไม่มีเครดิตนะครับ แล้ว เราไม่มีเงินผ่อน แบงก์หรอกนะครับเท่านั้นเท่านี้ของเงินเดือนนะ แต่ไม่เป็นไรเอาขั้นต่ำเลยผ่อนได้เท่าไหร่รัฐบาลช่วยดอกเบี้ยขอดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้นี่ก็คือการใช้งบประมาณเพื่อดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความอยู่ดีกินดี หรือ เศรษฐกิจเริ่มซบเซาและเงินฝืด เงินมันมีชีวิตนะ มันขับเคลื่อนโดยกลไกการตลาด ไม่รู้เงินมันหายไปไหนหมดไม่รู้นะมันฝืดอ่ะ อย่างน้อยสุดมันฝืดจากกระเป๋าเราอะนะฝืดมันหายไปไหนหมด เนี่ย ได้มาปุ๊บถูกหักหมดเลยนะเหลือมา 3,000 เนี่ย 3,000 ความต้องการใช้มีอยู่ 30,000 นึกออกไหมฮะ ทำไงจะใช้ 3,000 ให้พอเนี่ย แค่เครื่องสำอางอย่างเดียวก็ 2,800 แล้วนึกออกไหมฮะ ใช่ไหมครับใช่ไหมที่ว่าพร ไม่ถึง นะยกตัวอย่างนะครับเงินมันฝืดไม่รู้หายไปไหนหมดคือเงินมัน เคลื่อนย้าย ตามกลไกการตลาดนะยกตัวอย่างเลยครับ ที่ใดให้ผลตอบแทนสูงเงินก็จะไปเลยมันก็จะไปเลย ที่ใดที่ให้ผลตอบแทนต่ำมีความเสี่ยงเงินจะหนีแล้วมันจะไม่อยู่แล้ว พวกเราทุกคนเนี่ย เป็นคนที่มีเหตุผลมีวิจารณญาณนะครับเช่นเศรษฐกิจเราดูท่าทีแล้วมีความเสี่ยง ไม่มีความมั่นใจ เราก็จะจับจ่ายใช้สอยอย่างระมัดระวังโดยอัตโนมัติ นะครับ แทนที่จะไปเที่ยวเราก็ อย่าไปเที่ยวเลย นะ อยู่บ้านก็แล้วกัน แทนที่จะไปกินข้าวนอกบ้าน กินข้าวในบ้านเพราะเรามีเหตุผลของตัวเราเองนะครับทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เพราะทุกคนรู้เนี่ยว่า เศรษฐกิจมันไม่ดี เงินก็เลยหายโดยอัตโนมัติไงฮะ นะครับเป็นไปตามหลักกลไกการตลาดเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เงินมัน ถูกจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้เศรษฐกิจมันขยายตัวรัฐบาลเอาละ ในเมื่อแต่ละคนเนี่ยไม่จ่ายเงินตัวเองใช่ไหมรัฐบาลก็จ่ายเอง รัฐบาลก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเร่งรัดการใช้จ่ายไง นะครับ เอาละรัฐบาลก็รีบ ให้หน่วยงานต่างๆจ่ายเงินให้ผู้รับจ้างผู้รับจ้างเขาได้เงินมาเขาต้องไปจ่ายต่อโดยลำดับนะครับ หรือรัฐบาลบอกว่า งบลงทุนรอผู้รับจ้างส่งงานจ่ายเงินมันยากรัฐบาลอย่างนั้นเลย เมื่อทำสัญญาแล้วเนี่ยให้ผู้รับจ้างเนี่ยเบิกเงินล่วงหน้าเลย เดิมเนี่ยเคยเบิกได้ 15% รัฐบาลบอกว่าเบิกเพิ่มเป็น 20% เลย นะครับเห็นไหมมันก็ช่วยให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยเร็วหรือรัฐบาลบอกว่า คนที่จ่ายเก่งที่สุดก็คือประชาชนนะ รัฐบาลมีเงินอยู่ 15,000 ล้านเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะแจกเงินแล้ว แต่การแจกเงินคน40กว่าล้านเนี่ยไม่ง่ายนะครับ เพราะแจกไม่ดีเนี่ยมันเหมือนกับเทกระจาดของปอเต็กตึงอะเหยียบกันตายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะแจกใครดีจะแจกชาวนาก็แจกยากนะไม่รู้ใครเป็นชาวนาบ้างเพราะว่าไม่ได้มี ปรากฏอยู่ในใบหน้าใช่ไหมว่าเป็นชาวนาเดี๋ยวนี้เนี่ยมีชาวนาจริงชาวนาปลอมเยอะแยะไปหมดนะ ทำไงดีตอนนั้นรัฐบาลคิดกันนะในปี52ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาล แจกเงินคนมีเงินเดือนดีกว่าเพราะแจกง่ายใช่ไหมครับเพราะเงินเดือนส่วนใหญ่เข้าบัญชีเงินเดือน แล้วจะแจกคนมีเงินเดือนทุกคนได้ไง เงินมันน้อยก็ต้องแจกเงินที่คนที่มีเงินเดือนต่ำต่ำแค่ไหนอ่ะ ก็ต่ำตามจำนวนงบประมาณที่มีสำหรับแจก 10,000 แจกได้ เท่านี้คน 15,000 แจกได้เท่านี้คนอ่ะ 15,000 แจกยังไงเข้าบัญชีกลัวเขาไม่จ่ายมันมีนะครับ บางคนเนี่ยไม่เคยรู้เลยบัญชีตัวเองเพราะบัญชีตัวเองอยู่ที่ภรรยา นึกออกไหมครับ ATM เนี่ยไม่อยู่หรอกหรือบางทีบัญชีเนี่ยไปอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์เลยหัก เพราะฉะนั้นต้องแจกเป็นเงินแต่แจกเป็นเงินก็กลัวสูญหายก็ต้องแจกเป็นเช็ค เพราะเช็คเนี่ยทุกคนต้องไปขึ้นเงินใช่ไหมฮะ เหมือนเร็วๆนี้ที่เขาแจกเงินเท่าไหร่ครับที่ให้เราไปซื้อกล่อง ทีวีดิจิตอล ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ที่วพรนี่เหมือนกัน ได้ยัง เขาได้กี่บาทอ่ะ690 บาท ได้เท่ากันนะฮะ นะเขาก็แจกเพื่อให้เราเนี่ยเอาไปใช้ มันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยทางหนึ่งตอนนั้น 15,000 ได้เช็คช่วยชาติ 2,000 บาท ทีนี้เอกชนก็ขานรับเพราะเขาอยากจะได้เงินก้อนนั้นเขาก็ไปลดแลกแจกแถมมีมหกรรมให้พวกเราจ่ายเงินต่อไปนะครับนี่ก็คือการใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเยอะแยะไปหมดนะครับตัวอย่าง เงินงบประมาณมีผลกับระบบเศรษฐกิจแน่นอนนะครับกล่าวคือเงินงบประมาณไม่ว่าจะเป็นประเภทงบประจำงบลงทุน รายจ่ายเพื่อชำระคืนต้นหรือชดใช้เงินคงคลังอันนี้เป็นประเภทของงบประมาณนะครับ ล้วนแต่มี ผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ เช่น รัฐบาลจ่ายเงินเนี่ยนะครับหรือพวกเราจ่ายเงินเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะ การบริโภคก็จะเกิดเพิ่มมากขึ้น การบริโภคก็คือการกินใช้ เงินฝืดหรือไม่มีเงินการบริโภคก็ไม่เกิดเพราะไม่มีอุปกรณ์หรือปัจจัยที่จะนำไปบริโภคอย่างที่ผมได้ฟังนะครับ เรามีเงินอยู่ 3,000 แต่ความต้องการใช้เงินมันอยู่ 30,000 คือถ้ามี 30,000 เราจ่ายหมดเลยนะ ใช่ไหมครับเพราะเราอยากใช้อยู่แล้วนี่ แต่เรามีเงินน้อยเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลนะครับเร่งรัดการเบิกจ่ายมันจะนำไปสู่การเพิ่มหรือการขยายตัวของการบริโภคในระบบเศรษฐกิจ ปริมาณการบริโภคสูงมากในช่วงไหนของเดือนครับ ต้นเดือน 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 เพราะอะไรเพราะเรามีเงิน มีอำนาจซื้อมีอำนาจบริโภค เมื่อเราบริโภคกันเยอะๆนะครับ ผู้ผลิตก็จะ ลงทุนเพิ่มการลงทุนก็เพิ่ม เรากินข้าวนอกบ้าน เขาก็ซื้อของมา ผลิตมาทำอาหารเพิ่ม ขายดีมากก็ขยายกิจการจ้างลูกจ้างเพิ่มเพราะการลงทุนก็เพิ่ม การจ้างงานก็ เพิ่มตามมา สรุปรวมความนะครับเงินงบประมาณที่ถูกจ่ายออกไปเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกระตุ้นให้เกิดการบริโภคการลงทุนการจ้างงานที่ขยายตัวมากขึ้นดังนั้นนะครับในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจึงกำหนดมาตรการเพื่อเร่งรัดการเบิกจ่าย ให้เงินงบประมาณที่กรมต่างๆอนุมัติจัดสรรถูกจ่ายออกเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยเร็ว รวมไปถึงนะครับเงินงบประมาณ มีส่วนสำคัญต่อการขยายตัว การขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย เรารับรู้ได้นะครับเช่นเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีดูจากสภาพเงินเฟ้อเงินฝืดดูจากเงินในกระเป๋าของเราถ้ามีแต่ไหลออกไม่มีไหลเข้าเศรษฐกิจโดยรวมก็ไม่ดีนะครับอันนี้คือเรา ด้วยตัวของเราเองใช่ไหมครับเช่นวัดจากราคาข้าวของในท้องตลาด ในอดีตเนี่ยเคยวัดที่ราคาสินค้าบางประเภทเช่นราคาไข่นึกออกไหมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมวัดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยนะไข่รัฐบาลนี้เท่านี้เท่านี้บาทไข่รัฐบาลนี้แพงจังนึกออกไหมครับเป็นตัวชี้วัด สภาพเศรษฐกิจในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้ แต่เพื่อความแน่นอนเนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์เขาก็สร้างเครื่องวัด ระบบเศรษฐกิจขึ้นมาว่าขยายหรือหดตัวจำนวนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปีที่อ้างอิงหรือปีฐาน เราเรียกเครื่องมือนี้ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ชื่อภาษาอังกฤษว่า GDP ย่อมาจาก Gross Domestic Products เป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์สร้างขึ้นมาเพื่อวัดระบบเศรษฐกิจ นะครับมันเป็นเครื่องวัดอย่างหนึ่ง GDP เนี่ยเมื่อวัดจากรายจ่ายนะครับ กำหนดไว้ว่า GDP เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M C ก็คือการบริโภค การบริโภคเพิ่ม GDP ก็เพิ่ม I ก็คือการลงทุน การลงทุนเพิ่มการ GDP ก็เพิ่มนะครับ ส่วน X ลบ M ก็คือการส่งออกลบการนำเข้า ถ้าผลสุทธิที่เราขายสินค้าออกไปมากกว่ามูลค่าของสินค้าที่เรานำเข้า GDP ประเทศก็เพิ่ม แต่ตัวที่สำคัญตัวไหนครับ ที่ดูตัวไหน ตัว G สำคัญยังไงครับ สำคัญเมื่อตัว C ตัว I ตัว X ลบ M มันไม่เพิ่ม รัฐบาลต้องการเพิ่ม GDP รัฐบาลจะต้องใช้ตัว G ในยามเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอ่ะ เศรษฐกิจวิกฤต เช่นปี 40 ปี 52 ที่เราเจอเนี่ย ตัว C การบริโภคก็ลดลง เพราะคนไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นยังไง คนก็บริโภคน้อยลง แทนที่จะซื้อของ แทนที่จะลงทุน ก็ไม่ลงทุน ไม่ซื้อของ ไม่ซ่อมบ้าน ไม่ซื้อรถ ยกตัวอย่าง ตัว I ก็เช่นเดียวกัน ผู้ประกอบการก็ไม่ได้ลงทุน หรือขยายการลงทุน ตรงกันข้าม เวลาเศรษฐกิจไม่ดี ปิดกิจการซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตัว I ก็ลด ตัว X ลบ M แน่นอนที่สุด การส่งออกก็ลดนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงวิกฤตในเศรษฐกิจรัฐบาลก็ใช้ตัว G เป็นเครื่องมือ เพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ บางทีงบประมาณซึ่งกำหนดมาจากรายได้ไม่เพียงพอ รัฐบาลในบางยุคบางสมัยต้องกู้เงินมาเพื่อใช้จ่าย วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ให้ GDP หรือขนาดของเศรษฐกิจประเทศเนี่ยหดตัวอย่างรุนแรงรวดเร็ว ซึ่งจะมีผลกระทบมากนะครับ นี่ก็คือความสำคัญของรายจ่ายภาครัฐหรือรายจ่ายของรัฐบาล ซึ่งรายจ่ายที่สำคัญก็คือเงินงบประมาณประจำปีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เงินงบประมาณรายจ่ายเนี่ยเราอาจจะแบ่งประเภทได้หลายประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือแบ่งตามความเป็นเจ้าของงบประมาณ งบประมาณปี 58 2.575 ล้านล้านบาทเนี่ยแบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คืองบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ เงินงบประมาณประจำปีส่วนใหญ่จะเป็นประเภทนี้นะครับ 90% จะเป็นงบประมาณของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ เช่นงบประมาณของกรมชลประทานเท่านั้นเท่านี้ล้านบาทนะครับ แต่มันมีความจำเป็นนะครับที่ไม่สามารถจัดสรรงบประมาณตามพรบให้กับส่วนราชการได้โดยตรง เนื่องจากอาจจะยังไม่ทราบว่า จะมีความจำเป็นต้องจ่ายจำนวนมากน้อยแค่ไหนและโดยหน่วยงานใด แต่รู้ว่ามีความจำเป็นต้องจ่าย แต่ไม่รู้ว่าจะจ่ายในรายละเอียดอย่างไร เราก็ต้องตั้งงบประมาณไว้ที่งบประมาณรายจ่ายงบกลาง นะครับ เช่น เงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลข้าราชการและบุคลากรภาครัฐอย่างเงี้ย ไม่สามารถแบ่ง ไปตั้งไว้ที่กรมต่างๆได้เพราะ มันอาจจะพอหรืออาจจะขาดใช่ไหมครับ ถ้าขาดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเหลือเนี่ย มันจะบริหารเอาไป เจียดจ่ายให้หน่วยงานอื่นไม่ได้เพราะกฎหมายบอกว่าโอนงบประมาณข้ามส่วนราชการไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นจะต้องตั้งไว้ที่ตรงกลางในลักษณะของรายการงบกลาง เมื่อแต่ละหน่วยงานมีความจำเป็นต้องจ่าย ก็ขอมานะครับแล้วก็ หน่วยงานผู้รับผิดชอบก็จะดำเนินการอนุมัติจัดสรรให้ เช่นเมื่อบุคลากร หรือผู้มีสิทธิ์ของกรมชลประทานเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล พวกเราก็ต้อง วางฎีกาขอ เงินรายการดังกล่าวเนี่ยจากกรมบัญชีกลางซึ่งเขาดูแลยอดอยู่นะครับ ส่วนมากหน่วยงานก็จะสำรองให้ ผู้จ่ายไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปทยอยเบิกออกมาจากรายการนี้ของกรมบัญชีกลางซึ่งเขาดูแลอยู่ นะครับ นี่คือตัวอย่างประเภทแรก ของงบประมาณ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งตามวัตถุประสงค์เป็นงบประจำแล้วก็งบลงทุน งบประจำก็คืองบประมาณที่จ่าย เป็นประจำนะครับเป็นค่าใช้จ่ายบุคลากรค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในการบริหารจัดการหน่วยงาน เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายชั่วงานตามปีครับแล้วแต่ละปีก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยตลอดเช่นเงินเดือนเนี่ย นะครับเพิ่มตลอดปีละ 6% โดยเฉลี่ยนะครับ งบประจำเนี่ยปัจจุบันมีอยู่ ในสัดส่วนค่อนข้างมาก ประมาณร้อยละ มากกว่า75% นะครับ เกือบ80%ซะด้วยซ้ำนะครับ ส่วนที่2งบประมาณรายจ่ายลงทุนหรืองบลงทุน เป็นงบประมาณที่ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายประจำแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อ จัดหาหรือให้ได้มาซึ่งสินทรัพย์ถาวรเช่นครุภัณฑ์ที่ดินหรือสิ่งก่อสร้าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สิ่งเหล่านั้นในการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ นะครับคือได้ถาวรวัตถุมานะครับงบบุคลากรจ่ายแล้วจ่ายเลย นะครับ แต่งบลงทุนจ่ายแล้วได้ สินทรัพย์ นะครับ และหน่วยงานก็จะใช้สินทรัพย์ในการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเช่นเราได้อาคาร ของสถาบันพัฒนาบุคลากรเนี่ยแทนที่เราจะไปใช้ อาคารของเอกชนเช่นโรงแรมต่างๆเนี่ยอาจจะ ไม่สะดวกในเรื่องวันเวลาที่เราต้องการเราก็ก่อสร้างอาคารได้เป็นถาวรวัตถุเราก็จะมี ประสิทธิภาพในการจัดฝึกอบรมบริหารหลักสูตรได้มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างของรายการงบกลางต่างๆที่สำคัญนะครับ ทุกกรมจะต้องเกี่ยวข้องก็คือรายการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการ เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะครับเงินเลื่อนขั้น เลื่อนอันดับเงินเดือนหรือเงินปรับวุฒินะครับแล้วก็เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเป็นต้นนะรายการพวกนี้ ต้องตั้งเพราะมีความจำเป็นต้องจ่ายในปีงบประมาณที่จะมาถึงแต่ จ่ายจำนวนเท่าไหร่จ่ายโดยใครในรายละเอียดยังไม่ทราบเพราะเหตุยังไม่เกิด เราต้องเตรียมงบประมาณเพื่อรองรับภัยพิบัติใช่ไหมครับแต่เรายังไม่รู้นี่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอุทกภัยสึนามิภัยแล้งภัยหนาวที่ไหนเมื่อไหร่และหน่วยงานใดจะเป็นผู้เหมาะสมที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อรับมือหรือเยียวยาภัยพิบัติแต่ว่าต้องเตรียมงบประมาณไว้แล้วไม่สามารถตั้งหรือจัดสรรไปยังส่วนราชการได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดไว้ที่รายจ่ายงบกลาง แล้วรายจ่ายงบกลางแต่ละรายการก็จะมีหน่วยงานดูแล เช่นเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็นส่วนใหญ่เราใช้เพื่อรับมือภัยพิบัติสำนักงบประมาณจะเป็นผู้ดูแลหน่วยงานใดๆก็ตามที่รัฐบาลมอบหมายภารกิจให้ไปดำเนินการหน่วยงานดังกล่าวก็จะขออนุมัติจัดสรรงบกลางรายการนี้มายังสำนักงบประมาณ ก็มีหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดไว้ในการอนุมัติจัดสรรนะครับ นอกจากนั้นเราอาจจะแบ่งประเภทงบประมาณตามประเภทย่อยๆ เป็น5งบนะครับ งบบุคลากรค่าใช้จ่ายในการบริหารบุคลากรเป็นเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทน งบดำเนินงานค่าใช้จ่ายเพื่อบริหารจัดการสำนักงาน ให้เบิกทำการให้บริการประชาชนได้นะฮะเป็นค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคนี่คือประเภทย่อยๆของ
มา
รายจ่ายที่เรียกว่างบดำเนินงาน
เพราะว่าจะได้โอนเปลี่ยน
นอกจากนั้นอาจจะเป็นงบลงทุนเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อ
เดี๋ยว มันจะมีช่วงอะไรอะไรเปลี่ยน
ให้ได้มาซึ่ง สินทรัพย์นะเป็นครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง
อะไร
อันที่ 4 งบประมาณเป็นงบอุดหนุน
กับเรา
เป็นเงินที่เราจะ
ค่าโอนมา
ให้กับผู้อื่นนะ
ค่าคุณแทนค่าเรือ
เช่นจ่ายเป็นค่าสมาชิกองค์กร
ค่า ค่า
ระหว่างประเทศที่เราเป็น สมาชิกหรือเป็นภาคีอยู่หรืออุดหนุนไปยังหน่วยงานอื่นเช่นอปท.ครับ เราเรียกเป็นการผ่านเงิน เราเป็นผู้ถูกผ่านเงินนะครับ สุดท้ายไม่เข้าพวกสี่งบข้างต้นก็จะตั้งไว้ที่งบรายจ่ายอื่นเช่นค่าจ้างที่ปรึกษาเนี่ย นะครับ ส่วนหนึ่งมันมีลักษณะเป็นการจ่ายให้บุคลากรแต่มันไม่ใช่เงินเดือนอ่ะเพราะไม่ได้จ่ายให้ข้าราชการเป็นการจ่ายให้ที่ปรึกษาเป็นแมนมันอ่ะเป็นเดือน และบางส่วนมันเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการจัดหา ครุภัณฑ์นะเป็นซอฟต์แวร์ มันหลายๆประเภทอ่ะแล้วก็ตั้งไว้ที่งบรายจ่ายอื่นนะครับเพราะรายการเดียวมันมีรายละเอียดหลายๆประเภทงบรายจ่ายนะครับนี่คือประเภทรายจ่าย ระบบการจัดการงบประมาณก็คือ ระบบที่เราใช้บริหารจัดการงบประมาณ
ตามหลังไป
รายจ่ายหลายๆประเภทเนี่ยนะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยสามารถสรุปรวมความได้ว่าเราผ่านการใช้แล้ว3ระบบใหญ่ๆนะครับระบบปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็คือระบบ งบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ นะฮะส่วน2ระบบที่ผ่านมาก็คือระบบแสดงรายการใช้ในระหว่าง 2502 ถึง 2524 ต่อมาปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบแสดงแผนงาน จนกระทั่งปี 2540 เราทดลองใช้มุ่งเน้นผลงานแล้วปี 2546 ก็ให้ทุกๆส่วนราชการใช้ จนถึงปัจจุบันนะครับ ระบบงบประมาณทั้ง3ระบบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมใช้ทฤษฎีระบบจำแนกความแตกต่างก็แล้วกัน ปัจจัยนำเข้าหรือ input ที่สำคัญก็คือ 3M Man Money Material คนเงินและเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์นะครับเราเรียกว่าปัจจัยนำเข้าหรือทรัพยากรทางการบริหาร ถูกนำมาใช้ในกระบวนการต่างๆเป็นกิจกรรมเช่นฝึกอบรมจัดซื้อจัดจ้างประชาสัมพันธ์นี่คือลักษณะของกิจกรรมนะหรือก่อสร้าง เกิดเป็นผลผลิต output ผลผลิตก็คือผลที่เกิดจากกิจกรรมเกิดจากการใช้จ่ายงบประมาณ
ธุรกิจ
ผลผลิตถูกใช้ประโยชน์ ประโยชน์จะเกิดกับกลุ่มเป้าหมายเช่นประชาชนมี ความพึงพอใจมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีน้ำอุปโภคบริโภค นะครับ ก็เป็นผลลัพธ์นะครับ outcome รัฐบาลก็จะกำหนดวัตถุประสงค์ว่าต้องการผลลัพธ์อะไรและเวลาประเมินผลก็ต้องดูว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการมันตรงกันไหมถ้าตรงกันก็ประสบความสำเร็จในการจัดทำนำส่งผลผลิตผลลัพธ์โดยใช้งบประมาณ รายจ่ายประจำปี นี่ก็คือทฤษฎีระบบนะครับ งบประมาณทั้ง3ระบบที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยจุดมุ่งเน้นมันต่างกันนะ งบประมาณแบบแรกแบบดั้งเดิมแบบแสดงรายการนะครับ ให้ความสำคัญ ปัจจัยนำเข้า ในการของบประมาณก็มีการวิเคราะห์กลั่นกรองตรวจสอบเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยขอปัจจัยนำเข้าอย่างประหยัด นะครับมีการกำหนดว่าให้ขอ อย่างละเอียดเป็นรายการต่างๆเวลาของงบประมาณแบบแสดงรายการเนี่ย อุปมาเหมือนกับ เราทำรายละเอียดของรายการค่าใช้จ่าย ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนกับ เราให้ลูกน้องไปจ่ายตลาดแทนเราอะนะครับบางคนไม่ใช้ลูกน้องบางคนใช้สามีนะ ไปจ่ายตลาด แล้วเราเป็นคนคุมเราก็ต้องกำหนดรายการว่าจะให้เขาไปซื้ออะไรบ้างใช่ไหมครับ งบประมาณแบบแสดงรายการเนี่ยก็กำหนดรายละเอียดรายการอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะครับรายการซื้อเนื้อหมูกำหนด specification คุณเฉพาะเป็นหมูเนื้อแดงปริมาณกี่กิโลครับ2กิโล ราคาต่อหน่วยกิโลละ150บาทสมมตินะฮะก็เป็น300บาทรายการอื่นก็ไล่เรื่อยไป แล้วเวลาเราอนุมัติตามระบบแสดงการเนี่ยเราก็จะให้ตามรายการ ค่าใช้จ่ายรวม4รายการรวมเป็นเงิน 1,000 บาท เราก็อนุมัติให้ 1,000 บาทให้เด็กไปจ่ายตลาดหรือให้สามีไปจ่ายตลาด ใช่ไหมครับพอไปถึงตลาดก็ต้องใช้จ่ายให้เป็นไปตามรายการที่ได้รับอนุมัติ ได้รับอนุมัติให้ซื้อหมูสเปคเป็นหมูเนื้อแดงจำนวน2กิโลกิโล150 บาท พอไปถึงตลาด เจอหมูเนื้อแดงสเปคได้ ตรงตามรายการที่ได้รับอนุมัติแต่ราคาไม่ได้อะเพราะที่ตลาดเขาขายกิโลละ175 ถ้าซื้อก็ซื้อได้ไม่ครบจำนวน2กิโล ถ้าจะซื้อครบ2กิโลเงิน300บาทพอไหมครับ ไม่พอ เพราะฉะนั้นคนไปจ่ายตลาดเนี่ยจะตัดสินใจเดี๋ยวนั้นทันทีซื้อกิโลครึ่งหรือซื้อ2กิโลแต่ใช้เงินเกิน300ไม่ได้นะ กลับมาเนี่ยถูกสอบ ฐานทำผิด ใช่ไหมครับนี่คือแบบแสดงรายการวัตถุประสงค์หลักก็คือควบคุมเน้นความประหยัดเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักและควบคุมที่ปัจจัยนำเข้าเป็นสำคัญ ผิดไปจากรายการที่รับอนุมัติโดยเฉพาะจำนวนเงินเนี่ยไม่ได้เลยเป็นความผิดเป็นความเสียหายนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เรายังเห็น มรดก ของแบบแสดงรายการอยู่เยอะนะครับโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยผู้ปฏิบัติงานเพราะว่า รายการว่าไว้ยังไงก็ต้อง คือบางทีผิดไปคำหนึ่งเบิกไม่ได้นะ เนี่ยแบบแสดงรายการนึกออกไหมฮะ ทุกอย่างถูกหมดถูกหมด ผิดไปคำหนึ่ง ยกเว้นผมเคย ตัวอย่างนะครับ เอกสารแนบสัญญาด้วยนะทุกอย่างสัญญาถูกหมด เอกสารแนบเนี่ย บอกไว้ว่างวดที่หนึ่ง รายงานฉบับรายงานเบื้องต้น Inception Report ถูกนะฮะจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้งวดที่2รายงานฉบับกลางวงเล็บภาษาอังกฤษ แทนที่จะเป็น interim report นะไม่ คนพิมพ์ผิดเขายังพิมพ์เป็น inception report การเงินไม่ให้เบิกนะ ผิด บอกว่าผมไม่ได้เบิกงวด2ผมเบิกงวด1ไม่ได้งวด2มันผิด เดี๋ยวตอนงวด2ต้องแก้ไหนๆจะแก้งวด2แก้งวด1เลยดีกว่า ไม่ได้เลยนะเห็นไหมฮะเพราะอะไรเพราะชื่อ